ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ อ่า ทีนี้ยายก็ขอเน้นนะคะลูก เราจะทำอะไรเราก็พื้นฐานเนาะ ความเป็นอุบาสกอุบาสิกา เราต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ทีนี้ปุถุชนของเราก็เวลาไปวัดเราก็จะเป็นไง รับศีลจากพระ นะคะ อันนั้นเป็นศีลภายนอก ที่เราจะต้องพึงทำนะ เพื่อจะได้ไม่เบียดเบียน นะคะ อ่า ข้อแรกก็ข้อปานาไล่ไปเลย อ่า อาปานาทินนา ตอบได้กันอยู่แล้วเนาะเรื่องศีลนะลูก นะ อันนั้นคือเรารับศีลมา นะ รับสัจจะจากพระมา แล้วก็เพียรรักษาไว้ นะ เป็นศีลภายนอกของเรา แต่ทีนี้ อ่า ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ปุถุชนเป็นผู้มีศีลผู้ถือศีลอะไรก็จะทิ้งไม่ได้เลยนะลูก อ่า กุศลบทสิบเนี่ย นะคะ หรือว่าศีลกรรมบทสิบนะ พิสดารสี่สิบเนี่ย เนาะ อันนี้ตอนก่อนที่หลวงพ่อท่านจะละสมัยยายอยู่กับท่านเนาะ ปฏิบัติกับท่าน ท่านก็ทุกครั้งท่านจะต้องแจกนะ ลูกศิษย์ที่มาหา แจกเกี่ยวกับเรื่องกุศลบทสิบ อ้าว เอามียังได้หรือยัง เอาไปอ่านนะ รัตนาทุกคืนนะ อ่า กราบที่หมอนก่อนนอนนะ เช้ามาได้ด้วยก็ดีนะ หลวงพ่อมักจะพูดแบบนี้ นี่ยายก็เลยยกเนาะคำของครูบาอาจารย์ เอามาสืบสานต่อ ให้ลูกเอาไปใช้นะคะ เรามีศีลห้าในใจละ อ่า เพียร เพียรทั้งภายนอกภายในนะ ศีลห้านะ แล้วเราก็จะเอากุศลบทสิบนี่แหละ แนบแน่นในใจของเราด้วย แล้วก็พิสดารสี่สิบ เอาไว้ว่างแล้วอยากจะคุยเนาะ เพราะวันนี้ก็มันจะเริ่มสาย เดี๋ยวเราจะต้องทำกิจกรรม อ่า อีกอย่างก็คือว่าต่างต้องแยกย้ายเดินทางกัน นะคะ ทีนี้ อ่า ปัญหาก็อยู่ว่า แต่ละ เขาเรียกว่าอะไร บางคนไม่คิดเดิน บางคนไม่คิดนั่ง อ่า แต่ละท่านก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป แล้วก็ไม่อยากจะตอบให้คนอื่นได้ยินใช่ไหม อ่า งั้นตกลงว่าเดี๋ยวจะให้เวลาตอนท้ายนะคะ เพื่อที่ถามตอบกันมาเป็นการส่วนตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะ อ่า แยกย้ายกันนะ เอาละนะ ทีนี้ก็มา ดูกุศลบทสิบกันนะคะ ทบทวนนะ อ่า กลับไปก็ทบทวนด้วย เดี๋ยวจะแจกให้ไปนะ คนละแผ่นนะคะ บางคนได้แล้ว บางคนไม่ได้ เอาไปอีกนะ บางคนได้แล้วเอาไปทิ้งด้วย หายเลยนะ หายอยู่ในถังขยะเนาะ ต้องเราเคารพพระธรรมนะคะ เอ่อ ไม่มาจากใครอ่ะนะ ปุถุชนของเราทั้งหลายสามารถทำได้หมดนะคะ ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงนะลูกนะเนี่ย เราสามารถทำได้คนท้องก็ยังบอกเลย บอกเลยว่าหนูเอ้ยอยู่ในท้องของแม่นะ อย่าลืมนะลูกนะ ศีลห้าด้วยกันนะ กุศลบทสิบด้วยกันนะ แบบเนี้ย อ่า ลูกคลอดออกมาก็ว่าง่ายนะคะ อันนี้มีตัวอย่างให้เห็นด้วยนะ ลูกศิษย์แรกของหลวงพ่อปออยู่ในท้องเจ็ดเดือนอ่ะ ออกมานะ เออ <laughs> ทุกวันนี้เป็นไงว่าง่ายเหมือนกันนะ อ่า เอาละนะ ข้าพเจ้าพร้อมทั้งเทวดารักษาข้าพเจ้า นะคะ ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญท่านมารักษากุศลบทสิบ ประการโดยพิสดารสี่สิบดังนี้ หนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ฆ่าสัตว์เอง ไม่ใช้คนอื่นฆ่า ไม่ยินดีในการฆ่า ไม่สรรเสริญการฆ่า สอง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ทำการลักทรัพย์เอง ไม่ใช้ผู้อื่นลัก ไม่ยินดีในการลัก ไม่สรรเสริญในการลัก สาม ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ทำการเสพกาเมเอง ไม่ใช้ผู้อื่นเสพ ไม่ยินดีในการเสพ ไม่สรรเสริญในการเสพ สี่ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่พูดเท็จเอง ไม่ใช้ผู้อื่นพูดเท็จ ไม่ยินดีในการพูดเท็จ ไม่สรรเสริญในการพูดเท็จ ห้า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่พูดส่อเสียดให้คนอื่นแตกแยกเป็นสองฝ่ายเอง ไม่ใช้ผู้อื่นส่อเสียด ไม่ยินดีในการส่อเสียด ไม่สรรเสริญการส่อเสียด ข้อนี้ยากนะ อ่า ที่อยู่ๆกับยายเนี่ย เอ่อ มองข้ามหมดเลย ที่ไหนได้ ตัวเองเป็นข้อนี้แหละ <laughs> ถึงข้อสี่ข้อห้านี่เยอะมาก แล้วไอ้ข้ออะไรอ่ะ เอ่อ พูดเท็จเนี่ย เอ่อ ข้อสี่นะ ที่ว่าไปเมื่อกี้นี่แหละ อ่า ไม่พูดเท็จ ถ้าเราพูดเท็จแล้วไม่มีอะไรที่เราจะทำกุศลลูกเอ้ย เนาะ อ่า แล้วไอ้ส่อเสียดนี่อีกทำให้แตกแยกเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ย อ่า มีแต่ไม่รู้ตัว รู้ตัวก็ไม่ยอมรับ แล้วทำจนเป็นนิสัยไง แล้วสุดท้ายตัวเองก็เศร้าหมอง เนี่ยไปที่ไหนก็ เหมือนปลาเน่าอ่ะนะ ไปที่ไหนก็เหมือนปลาเน่าก็ส่งกลิ่นไปทั่วแหละนะคะ เพราะมันเป็นไงอ่ะ เป็นวิบากกรรมจากที่ตัวเองได้ทำนั่นแหละนะคะ เห็นไหม อันนี้อีกอ่ะ ด่าด้วยสายตานะ หลวงพ่อเคยถามนะ <laughs> บางคนท่าทางสงบเสงี่ยมแต่สายตาเป็นไง ค้อนขวับ ขวับ ขวับ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่ด่าสูง ไม่ ไม่ด่าต่ำ อันเป็นเหตุให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนเสียหายเอง ไม่ใช้ผู้อื่นด่า ไม่ยินดีในการด่า ไม่สรรเสริญการด่า เป็นไง ถ้ามีข้อสี่ ข้อห้า แล้วก็ข้อหกมักจะตามมาละนะคะ เออ <laughs> เอาไปทบทวนกันดูนะลูกนะ อืม น่าคิดนะเนี่ย เออ และอันที่เจ็ดเนี่ย ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่พูดเพ้อเจ้อ เป็นเหตุให้ตนเองขาดวาจาสิทธิ์ ขาดความเชื่อถือเอง ไม่ใช้ผู้อื่นพูดเพ้อเจ้อ ไม่ยินดีการพูดเพ้อเจ้อ ไม่สรรเสริญการพูดเพ้อเจ้อ ข้อแปด ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่คิดละโมบอยากได้ของผู้อื่น โดยไม่ชอบธรรมเอง นะ เออ <laughs> ข้อนี้นะ มันมาละ มาละนะคะ อ่า เราโอ้ย เราไม่ลักทรัพย์หรอก เราไม่เคยลักของใคร อ่า แต่จิตของเราเป็นยังไงอ่ะ อ่า ละโมบอยากได้ของคนอื่น อยากได้นี่ไม่ใช่เฉพาะสิ่งของนะคะลูก อยากได้ลาภยศสรรเสริญของเขา อุ้ยเขาทำได้ดี เราอยากได้มาก แต่เราไม่ลงทุนไม่ปฏิบัติอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วก็เป็นไง อิจฉาริษยา แล้วก็ทำร้ายสิ ประทุษร้ายท่านนี่ ลักษณะแบบนี้ ประทุษร้ายเพื่อนแบบเนี้ยนะคะ ที่แน่ๆคือประทุษร้ายตัวเองนั่นแหละ ไม่ประทุษร้ายคนอื่นก่อนหรอกเนาะ อ้าว ฟังใหม่ ทบทวนใหม่นะ ข้อแปดนะ ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่คิดละโมบ อยากได้ของผู้อื่น โดยไม่ชอบธรรมเอง ไม่ใช้ผู้อื่นละโมบ ไม่ยินดีในการละโมบ ไม่สรรเสริญในการละโมบ ข้อเก้า ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ให้เขาเสียทรัพย์เสียว่าเสียชีวิต อย่างใดอย่างหนึ่งเอง ไม่ใช้ผู้อื่นพยาบาท ไม่ยินดีการพยาบาท ไม่สรรเสริญในการพยาบาท ถ้าใครมีข้อสี่ข้อห้านะคะ มาข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเนี่ย ข้อเนี่ยเก้าเนี่ย มันจะไล่กันมาเลยนะคะ <laughs> มันจะมาเป็นชุดเลยนะ เออ อันนี้น่าคิดนะ ดูดีๆนะลูกนะ อย่าสร้างสมตรงนี้นะ ข้อ อ่า ข้ออะไรอะ พูดเท็จมาเลย ก็ส่อเสียด แล้วก็ด่าสูงด่าต่ำอะไรเงี้ย เพ้อเจ้อ มันจะไล่กันมาเลยนะคะ นะ <laughs> เพราะข้อคนโกรธมักจะพูดมากก็มักจะแก้ตัว แล้วก็จะวางแผนนี่นั่นนะ ลักษณะมาเป็นชุดเลยก็ประทุษร้ายนะ ทีนี้มาดู อ่า ข้อเก้า อ่า ก็เป็นไง พยาบาทปองร้าย อ่า เก็บแค้นพยาบาทไป ติดภพติดชาติไปนะ เอ่อ ทีนี้มาดูอันที่สิบนะ อืม ข้าพเจ้าทั้งหลายจะไม่คิดเห็นผิดจากกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่เชื่อ ไม่เห็นด้วย ไม่ทำตาม อันเป็นเหตุที่ทำให้เกิดนิยตมิจฉาทิฏฐิเป็นต้น นิ- นิยตมิจฉาทิฏฐินี่ก็คือว่า ไอ้มิจฉาทิฏฐิก็ความเห็นผิดนะ นิยตาก็ถาวรรุนแรง โอ้ อันนี้แก้ยากเลยนะ ถาวรรุนแรงนะ ที่เข้ามานี่ก็มีเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีนะ โอ้ แก้เท่าไหร่ก็มาไม่ต้องพูดเลยนะเนี่ยนะ เมื่อตายแล้วต้องไปตกอเวจีมหานรกกลับมาเกิดเป็นคนโดยยากเอง ไม่ใช่คนอื่นเห็นผิด ไม่ยินดีในการเห็นผิด ไม่สรรเสริญในการเห็นผิดนะ ถ้าผู้ที่เป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิมักจะเป็นไง ชวนคนอื่นนะคะ ให้ร่วมนะในการเห็นผิดได้ง่าย แล้วก็จะยินดีเลย ถ้าใครมาเป็นพวกตัวเองนะ แล้วก็เป็นไงสรรเสริญเลย อ่า ยกยอให้เขาทำผิดต่อ นี่น่ากลัวเนาะ เออ นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เนี่ยฝากไว้ อ่า เป็นการสมาทานกุศลบทสิบนะคะ มาศีลห้าเราก็ท่องได้นะ อ่า ตอบได้ แต่ว่ามันเป็นศีลภายนอกนะคะ ไปรับกับพระมาเสร็จปุ๊บ อ่า หรือไม่สมาทานเองปุ๊บ อ่า มันก็ได้แต่ปากอ่ะ ปั๊บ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  หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มันไม่เข้ามาในใจเลยนะ ถ้าเป็นอะไรนะ ภาษาตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เหมือนเราท่องกอไก่ขอไข่อ่ะพูดง่ายๆแบบนั้นเนาะยายก็คนโบราณ อุปมาอุปไมยก็ให้เห็นชัดยากหน่อยนะกับสมัยนี้เนาะ กอไก่ขอไข่ท่องเป็นนกแก้วขุนทองอ่ะนะเราก็ศีลห้าแบบนั้นอ่ะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ได้มาปฏิบัตินะคะแต่ถ้าเราเอามาปฏิบัตินะแล้วเราเอากุศลบทสิบเนี่ยนะคะ แนบแน่นเข้าไปด้วยเราจะรู้เลยว่าศีลเนี่ยมันสำคัญนะคะแล้วก็อานิสงส์มากพื้นฐานเราจะปฏิบัติต่อได้เราจะกตัญญูต่อได้เราจะทำดีต่อได้หรือไม่ก็อยู่กับตรงนี้แหละแต่ถ้าเราไม่มีตรงจุดเนี้ยมันก็จะยากหน่อยนะไม่ใช่ยากหน่อยอะค่อนข้างจะยากมากเลยยิ่งเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิด้วยแล้วก็ไม่ต้องพูดเลยนะคะอืมกุศลบทสิบโดยย่อสิบโดยพิสดารสี่สิบที่ข้าพเจ้าสมทานนี้ข้าพเจ้าจะถือไว้ปฏิบัติให้ได้สุดความสามารถแห่งตนเฉพาะวันหนึ่งหนึ่งสุดแต่จะเหลือกี่ข้อนะคะเอ่อในส่วนกุศลบริสุทธิ์ทางกายวาจาใจที่สมทานและปฏิบัติของข้าพเจ้าของแต่ละบุคคลณขณะนี้ข้าพเจ้านะขออุทิศให้เทวดารักษาตัวข้าพเจ้านะคะอันนี้ทีนี้ของโนโนนี่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วเนาะอ่าคนเป็นไง เอ่อ เมื่อเราไม่มีพ่อแม่ นะท่านรับไปแล้วก็อุทิศให้แก่ท่านนะคะอ่าเอาความดีของเราที่บริสุทธิ์ตรงจุดนี้อุทิศแก่ท่านกันนะอ่าตั้งใจอุทิศให้ท่านในใจของเราได้เลยนะ เอาละนะเอาคร่าวๆตรงจุดนี้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะว่าต่อละนะคะ นะ ตกลงเดี๋ยวจะตอบตอนท้ายนะ อ่า มีกันไม่กี่ชีวิตนี่แหละอ่าถามตอบไปวนไปวนมาอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาเดิมๆไม่ตอบแล้วนะอ่าปัญหาอื่นไม่ตอบนะตอบแต่ปัญหาธรรม นะคะ <laughs> ปัญหาธรรมนี่ไม่ไม่ใช่ว่าธรรมะปัญหาธรรมหมายถึงว่าปัญหาที่เราทำดีหรือไม่ดีแล้วเราสงสัยอ่านี่คือเรียกว่าปัญหาธรรม <laughs> อ่าเขาเรียกว่าปัญหาทำใจ ทำใจนะคะอ่าทำใจคือกลับเข้ามาดูใจตัวเองไม่ได้เพ่งโทษผู้อื่นนี่คือการตอบปัญหาการทำใจ นะมันเป็นการใช้ชีวิตเอ่อเขาเรียกว่า แลกประสบการณ์ในการเอา ความรู้ที่เราเคยปฏิบัติมาเอามาใช้กับตัวเองแล้วก็ใช้กับชีวิตครอบครัวของเราใช้กับชีวิตประจำวันของเราให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะให้เราได้มีชีวิตไม่ขาดทุนเนาะอันนี้คือบายลูกหลานก็เอาไปใช้นะเพราะต่อไปเราบางคนก็มีครอบครัวหรือเปล่านี่ยายก็ไม่รู้บางคนนี่อาจจะอยู่เป็นโสดยายก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือว่าชีวิตชีวิตของเราเนี่ยมันเนื่องด้วยผู้อื่นนะคะเราต้องอยู่ทั้งทางโลกทางธรรมคู่กันไปเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเราอยู่เป็นสุขและอยู่ความสามัคคีแล้วเราก็ไม่ขาดทุนเอากำไรชีวิตเป็นทรัพย์ภายในติดตัวไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ๊ะครบสามหรือเกินสามเนี่ยลูก นะ ไม่รู้ยายจะทดสอบหนูหรือยายทดสอบตัวเองเนี่ย อ่ะอ้าว อ่า ถ้าสงสัยก็เอาใหม่สิลูกใช่ปะ เริ่มใหม่อ้าวว่ากันใหม่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมื่อเช้าทำวัดเช้าแล้วนะอ่าตอนนี้เราต่อเลยนะอ่าเราต่อเลย อ่าหลังจากทำวัดเช้าเราต่อเลยลูก เววัมนิยัมหิอาชูปะคะโต บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้วกิริยาการใดๆอันบรรพชิตควรประพฤติเราต้องทำกิริยาการนั้นๆปาลปฏิพัทธาเมชีวิกาชีวิตของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอัญโยเมอากาโปกรณีโยกิริยาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราทำแล้วต้องทำให้ดีกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้กันจีนุโคเมอัตตาสิลโตนะอุปวทันติตัวเราเองตีเตือนตัวเราเองโดยศีลได้หรือไม่กันจีนุโคมังอนุวินจาวินยูสภมจารีสิลโตนะอุปวทันติ ผู้รู้ใครควรแล้วตีเตือนเราโดยศีลได้หรือไม่สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป กาทำภูตัสสะเมรันติทิวาวิติปตันติวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่กันจีนุโคหังสัญญูคาเรอภิรมามิติเรายินดีในเสนาสนะอันสง่าหรือไม่อาทินุโคเมอุตริมนุสสธรรมาอาลามาริยญาณทัสสนะทวิเศโสอธิคโตคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่โสหังปาชิเมกาเลสะพมจารีพุทโธนามังกูปวิสามิที่จะทำให้เราไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลังอิเมโคทัสสะธัมมาธรรมสิบประการนี้แลบาพชิเตนะอันบรรพชิตอภินหังปัจเจเวคิตพังเราควรพิจารณาเนืองเนืองเถิน เนาะได้แนวคิดให้ตัวเองแล้วนะลูกนะน้อมไปสอนตัวเองนะ อืม อืมอย่าทำท่าน้อมสอนนะสอนในใจของเราอ่าเอาเข้าไปในใจของเราให้เป็นอุปนิสัยของเราให้ได้ให้เป็นนิสัยให้ได้ นะแล้วก็นำส่งอยู่ในเขาเรียกว่าขันธสันดานในสิ่งที่ดีนะอ่า มันจะได้เอาสิ่งที่ไม่ดีออกแต่ก็อย่างว่าถ้าเราไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีออกสิ่งที่ดีก็เข้ายากอยู่นะลูกนะโดยธรรมชาติเนาะแบบที่ยายเคยอธิบายเรื่องแก้วน้ำอะไรนะ อหังสุขิโตโหมินิทุโคโหมิอเวโรโหมิอภยาปโชโหมิอนิโคโหมิสุขีอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาอเวราโหนตุสัพเพสัตตาอภยาปัชชาโหนตุสัพเพสัตตานิคาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพทุกขาปโมจันตุสัพเพสัตตารัฏฐสัมปติโตมาวิคันชันตุสัพเพสัตตากัมมสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณายังกัมมังกริสันติกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสันติสัพเพสัตตาสทาโหนตุอาเวลาสุขาชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กาตังบุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนี่เถิด อ่า ทั้งสวดมนต์ ทั้งเดินจงกรม ทั้งนั่งสมาธิ ทั้งได้ถามตอบสนทนา ทั้งได้อาราธนากุศลบทสิบ เนาะ ทำอะไรก็มีศีลมันก็จะราบรื่นนะคะ ชีวิตเราก็จะก้าวหน้านะคะ มากน้อยก็ตามเหตุที่เราทำ เอาอยู่เย็นเป็นสุขกันนะคะ